สวัสดีครับ ผมออเดย์นักข่าวเยาวชนพลังดี วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนสตรีวัดระฆัง ผมจะพาทุกท่านมาดูการจัดเตรียมพวงมาลัยสำหรับเรือพระที่นั่ง ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญสำหรับเรือพระที่นั่งทั้งสี่ลำของขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารค ตามมากันเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์คะ
อ่าสวัสดีค่ะ
อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าถึงประวัติความเป็นมา ของพวงมาลัยคล้องคอเรือให้พวกเราฟังกันหน่อยครับ
ค่ะ อืม เอ่อพวงมาลัยเรือเนี่ยนะคะ เอ่อ สันนิษฐานว่าคงมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา สมัยอยุธยาเป็นราชธานีของไทยอะนะคะ แล้วก็เอ่อสืบทอดมาเนี่ย ในระยะหลังเนี่ย เราทำสงครามทำให้ไม่มีเวลาที่จะเอ่อ มีขบวนเรือพยุหยาตราเวลาไปเสด็จไปทำบุญที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ว่างเว้นไปอยู่ระยะหนึ่ง จนกระทั่งในสมัยที่รัตนโกสินทร์มาเป็นเมืองหลวงของไทยเนี่ยเมืองหลวงเนี่ย เราก็รื้อฟื้น รื้อฟื้นประเพณีนี้ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมฮะเพราะเราจะเห็นได้ว่าจากหนังสือกาบเห่เรือที่มีมาตั้งแต่สมัยเจ้าฟ้ากุ้งใช่ไหมฮะนั่นน่ะนั่นก็เป็นพยานสักขีพยานให้เห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยเรามีการเห่เรือ ทีนี้ จนกระทั่งถึงพศสองพันห้าร้อยสองซึ่งเป็นปีที่ในในหลวงรัชกาลที่เก้าปกครองราชย์ ในสมัยนี้เราก็เกิดคิดขึ้นมาว่า เอ่อเราจะ เอ่อ มี มีขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารค นะเราจะรื้อฟื้นประเพณีเก่าขึ้นมาแล้วก็จะต้องมีพวงมาลัย เราก็ศึกษาเอ่อว่าพวงมาลัยเนี่ยนะจะมีกี่พวงใช้เรือกี่ลำอะไรแต่อะไรเหล่านี้ เมื่อศึกษาแต่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเราก็ หาคนทำ ทีนี้ โรงเรียนสตรีวัดระฆังตอนนั้นนะโอ้โหเก่งจริงๆเลยดอกไม้ใบตอง หรือการทำพวงมาลัยก็ต้องเก่งด้วยจริงไหมก็เราเก่งตั้งหลายอย่าง เมื่อ รับทำผลผลที่ออกมาเนี่ยนะไปประดับเรือโอ้ยคนชม ว่าสวย สวยมากนะแล้วได้รับความชมเชยอ่ะว่างั้นเถอะนะ ฉะนั้นพอหนึ่งปีผ่านไปพอปีลุกขึ้นอ่ะเขามีพิธีอีก ทางทหารเรือเขาก็ให้เราทำ
อุบะไทยระย้าทรงเครื่องเป็นเครื่องแขวนไทยรูปโครงดาว ที่มุมทั้งหกมุมมีวงกลมซ้อนด้านในสองวงเป็นสายลดหลั่นกัน ประกอบด้วยตาข่ายหน้าช้างมีพวงดอกไม้รูปทรงกลมเล็กทั้งหมดหกพวง ดอกขาปลายอุบะทำจากผ้าเป็นดอกกุหลาบสีแดง ดอกทัดหูกลมสีแดงหกดอกและสีเหลืองหกดอก ความสูงของอุบะอยู่ที่ ยี่สิบแปด นิ้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสาระดีๆกับเครื่องแขวนประดับมาลัยคล้องคอเรือพระที่นั่ง อันทรงคุณค่าและสืบทอดกันมาแต่โบราณ ครั้งหน้าออเดย์จะพามาชมสาระดีๆแบบนี้อีกนะครับ วันนี้ออเดย์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ